กลับเข้ามาสู่ในช่วงที่ สาม ของรายการนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงของ
อืม
Decorate at Home ค่ะ
ครับผม
วันนี้จะสังเกตว่าสไตล์ของเราและก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งดิฉันเนี่ยนะคะ
อืม
ก็คือจะเป็นย้อนยุคนิดๆ
อื
เพราะ
จะพา
ม
ว่า
ไปไหนฮะครับ
จะเปลี่ยนแปลงกันบ้าง
ชุดหรือหน้า
ย้อนไปสามสิบปีที่แล้วหรือว่า
จะ จะ
ชุดชุดหรือหน้า
ขอเปลี่ยนทั้งหมดได้ไหมเอาเท่าที่สามารถทำได้ได้ดีที่สุด
ได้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  เออ อ่าโอเค
โอเค
<laughs> นะคะ โดยเฉพาะชุดก่อน เพราะว่ายุคนี้เนี่ยพอพูดถึงอะไรเราก็จะพูดถึงยุคเรโทรก็คือการย้อนยุค
อ่า อืมอืม
อ่าทีนี้เนี่ยในกรุงเทพมหานครของเราเนี่ยนะคะ
อ๋อ
ครับ
ก็มีวังที่สวยสดงดงาม
อืม
มีสถาปัตยกรรมเก่าแก่ทั้งในส่วนของยุโรปก็ดีหรือว่าในส่วนของจีนก็ดีเนี่ย
ครับ อืม อืม
ครับ
นะคะอยู่ด้วย ดังนั้นวันนี้เนี่ยก็จะพาไปชมงานสถาปัตยกรรมนะคะและการตกแต่งภายในนะคะของพระราชวังไม่ไม่ใช่ของพระราชวังของวัง
อืม อืม ครับ อืม
ของวัง
ค่ะใช่เป็นวังนะคะ
วังเก่า
อืม
วังแรกเป็นวังเก่าเลยเก่ามากเลยนะคะ
ครับ
วังแรกเป็นวังลดาวัลย์ รู้ไหมอยู่ไหน
อยู่กรุงเทพมั้ง
ใช่อยู่กรุงเทพถนนอะไรอาจารย์พอจะนึกออกไหม
อืม ประชาธิปัตย์
นี่ถนนถนนมันอยู่ตรงสามแยก
ไม่ใช่ ประชาธิปไตย เออสามแยกอะไร
ใช
ประชาธิป
่
ถนนประชาธิปไตยใช่ไหมครับ
ลูกหลวง
ใช่ค่ะ
ลูกหลวงแล้วก็
ราชสีมา
ราชสีมาเ
อ๋
ค่ะ
ออมีหมดเลยเนี่ยโคราชก็มาประชาธิ
อ
<laughs>
ปัตย์ก็อยู่รังสิต <laughs>
เกี่ยวกันไหมเนี่ย
ไม่เกี่ยวกัน
<laughs> เดี๋ยวจะโยงเข้าการเมืองไม่ได้
โอเค
เออ
เอ้าโอเค
โอเค
แต่ตรงนี้อยู่ในเขตดุสิตก็คือเขตเขตพระราชพระราชฐานเลย
อ่าอยู่ในเขตสุดิตดุสิตก็คือว่าในโซนนั้นเออพระราชฐานอยู่แล้วนะ
โอเคครับ
ค่ะ
ครับก็เป็นทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ใช่ไหมฮะ
ตรงนี้ตอนนี้ตอนนี้ตั้งเป็นสำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์อยู่นะครับ
ส่วนพระมหากษัตริย์อืม
ค่ะแต่จริงๆแล้วเมื่อก่อนนี้เป็นวังเก่านะคะ
ใช่ครับ
อืม
ซึ่งรัชกาลที่ห้าเนี่ยทรงสร้างขึ้นเพื่อให้เป็นที่ประทับของสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอเจ้าฟ้ายุคนธิคำพร
อืม อืม
อ๋อ
นะคะจากนั้นเนี่ยก็ตกเป็นมรดกตกทอดมาจนถึงลูกหลานแต่พอเกิดการเปลี่ยนแปลงทางด้านการเมืองเนี่ย
อืม ครับ อืม
ไปในท้ายที่สุดเนี่ยนะคะทางด้านของทางด้านทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์เนี่ยก็ซื้อวังเนี่ยคืนมานะคะแล้วก็กลายมาเป็นทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ในปัจจุบันค่ะ
อืม
ครับ
อืม
ทีนี้พูดถึงเรื่องของการตกแต่งของวังนี้ดูสวยสดงดงามมากเลยเรานึกถึงละครย้อนยุคประมาณวานิดาหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อืม
ถ้าจะพูดถึงการตกแต่งแล้วเป็นเป็นพื้นที่ที่มีการผนวกรวมนะคะระหว่างสถาปัตยกรรมของสองชาติ
อืม อืม
คือสถาปัตยกรรมยุโรป
อืม
นะคะซึ่งจะอยู่ทางด้านล่างด้านล่างเนี่ยจะเป็นการตกแต่งด้วยสถาปัตยกรรมยุโรปนะคะ
อืม
แล้วก็ส่วนด้านบนเนี่ยจะเป็นสถาปัตยกรรมจีน
อืม
อืม
อ่าค่ะพอเข้าไปก็เลยจะเห็นการผสมผสาน
อืม
อีกอย่างหนึ่งเนี่ยวังเนี้ยนะคะถือว่าเป็นวังที่ที่มีประวัติที่มา เนื่องจากเจ้าฟ้ายุคนธิคำพรเนี่ยนะคะเป็นเป็นผู้ที่โปรดเกี่ยวกับเรื่องของดนตรี เกี่ยวกับเรื่องของศิลปะ เกี่ยวกับเรื่องของนาฏศิลป์ เพราะฉะนั้นเนี่ยวังเนี้ยนะคะจึงเป็นที่มาของเอ่อพื้นที่ในแง่ของการแสดงศิลปะ
อืม
วัฒนธรรมในยุคยุคนู้นมาจนถึงปัจจุบัน แล้วก็ถ้าพูดถึงวงปี่พาทย์วังแดงก็จะเป็นที่มาของที่วังเนี้ยแหละค่ะ
อืม
อืม
เป็นจุดเริ่มต้น
อืม
ครับ
ค่ะ
พูดถึงเรื่องสไตล์นะครับสไตล์นี้คนที่จะให้อ่าคำแนะนำหรือให้
ค่ะ
ข้อมูลได้ละเอียดที่สุดก็คงเป็นคนที่อยู่ในยุคนั้น
โยนโยนโยน
<laughs>
โยนจริงๆแล้วมัน
<laughs> เอ้า
ก็เป็นสไตล์วิกตอเรียนนะอาจารย์
โดยรวม ก็ถือได้ว่าเป็น colonial style เนาะเพราะว่าอย่างในสิงคโปร์ฮ่องกงอะไรเงี้ยสไตล์อย่างนี้ค่อนข้างเยอะ
ค่ะ อืม
การใช้สีเหลืองพาสเทลนะครับแล้วก็ตัดด้วยเส้นขาวนะครับแต่จริงๆความเป็นจีนซะทีเดียวก็ไม่เชิงเพราะว่าอย่างชิโนโปรตุกีสจะมี
ครับ
character รูปแบบที่ ที่น่าจะสะท้อน ความเป็นจีนเยอะกว่านี้
ครับ
แต่ในมุมมองผมก็อาจจะเป็นเรื่องของ
ค่ะ
colonial style ที่อันนี้เราจะสังเกตเห็นว่าอย่างโรงแรมโอเรียนเต็ล
อือหือ
นะครับก็ประมาณนี้ก็คือยุคประมาณร้อยกว่าปีนะครับนั่นก็คือเป็นการผสมผสานระหว่างเอาช่างซึ่งเป็นฝรั่งนะครับ
ค่ะ อืม
อิตาลีบ้างอะไรบ้างเนี่ยมาออกแบบก็คือมีการก่ออิฐฉาบปูนเพื่อความแข็งแรงถาวรก็คือเป็นบ้านข้าราชราชข้าราชการชั้นสูงนะครับ
ค่ะค่ะ
แล้วก็รวมถึงคนในราชวังด้วยนะครับ
อืม อาจารย์โทนี่ว่าไงคะ
อันนี้ก็
พอได้ไปดูของเก่าๆแก่ๆแล้วเนี่ยคือชั้นชั้นบนชั้นชั้นล่างเนี่ยจะมีการตกแต่งคือเอ่อแบบแบบยุโรปเลยนะคะ
อืม
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะมีงานประติมากรรมอะไรที่เกี่ยวข้องกับลักษณะในเชิงยุโรป
อืม อืม
นะคะแต่ว่าพอพอไปข้างบนเนี่ยไม่ใช่นะข้างบนเนี่ยก็จะเป็นลักษณะงานประติมากรรมแล้วก็เอ่อจะเป็นงานตกแต่งแบบจีน
อืม อ่า
นะคะชัดเจน
คือจริงๆแล้วเนี่ยตัวสถาปัตยกรรมก็น่าจะเป็น colonial แหละนะครับแต่ว่าพอเข้าไปข้างบนเราจะเห็นภาพเขียนนะลายสลักหรือเฟอร์นิเจอร์อะไรต่างๆซึ่งตกแต่งในคล้ายๆกับดึงเอาเฟอร์นิเจอร์ของจีนมาใช้นะครับ
ค่ะ ใช่ ค่ะ
mood โดยรวมนะครับก็เป็นผสมผสานนะครับระหว่างสองชาติเหมือนที่พูดถึงนะครับแล้วก็ space จะสังเกตเห็นว่า
ค่ะ
ceiling ค่อนข้างสูงนะ
ครับ
อืม
การใช้ arch โค้งตัวนี้เนี่ยก็คือเป็นเหมือนงานดีไซน์เป็นที่นิยมนะในยุโรป
ใช่ครับ ใช่ครับซึ่งซึ่งที่จริงแล้วในส่วนของอาร์คโค้งตรงเนี้ยมีที่มาก็คือเมื่อก่อนใช้เป็นโครงสร้าง
ค่ะ อืม อ๋อ
เพื่อรับโครงสร้างให้แบบแข็งแรงนะครับเพื่อเอ่อเกิดเขาเรียกอะเพื่อรับแรงค้ำยันเพื่อเป็นตัวค้ำยันรับแรงที่จะถีบลงด้านข้างไม่ให้มันพังนะครับอันนั้นมันก็เลยเกิดกลายเป็นศิลปะที่แบบต่อเนื่องมาจนถึงปัจจุบันนะครับแล้วก็ด้วยด้วยความสูงของของเอ่อจากพื้นถึงฝ้าอย่างเงี้ยเขาจะเพิ่มความเอ่อหรูหราให้กับพื้นที่ภายใน
ค่ะ อืม ค่ะ
อันนี้เนื่องจากเป็นเป็นเป็นวังด้วยความสูงตรงนี้ก็เลยแบบสูงกว่าปกตินิด
อืม อืม
อืม
หนึ่งนะครับแล้วก็
แน่นอนนะพอเข้าไปในวังก็จะต้องดูรู้สึกโอ่โถงกว้าง
อืม
ใช่ครับ
ใหญ่นะคะ
อืม
ซึ่งที่จริงตอนนี้ก็ถูกเอ่อนำมา apply ใช้นะในงาน
ครับ
อืม
ดีไซน์ทั้ง
อืม
รีสอร์ทโรงแรมนะครับที่เป็นสไตล์แบบรีสอร์ทบูติกหน่อยนะครับ
อืม
อืม
ก็จะมีถูก capture เอาสปิริตของพื้นที่หรือแบบเหมือนอ่าจังหวะในแง่ของการออกแบบหรือรายละเอียดบางอย่างนะครับจะถูกนำมาอ่าประยุกต์ใช้ในงานออกแบบเอ่อโรงแรม
ค่ะ
เป็นเป็นเป็นที่นิยมเหมือนกันในในในแง่ของการดีไซน์แบบนี้นะครับ
อืม งานตกแต่งที่โดดเด่นเนาะเราสังเกตเห็นว่าการใช้ chandelier เพราะว่าฝ้าเพดานค่อนข้างสูง
ใช่ครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นการแขวน chandelier ซึ่งเป็นพุ่มเป็นพวงอย่างเงี้ยนะเอาไปใส่ฝ้าที่บ้านแถวโนเบิลบ้านอาจารย์ก็คงไม่ไหว
โอ้โห
ก็คงหัวเดินชนนะเนาะ
คือเป็นดูอะไรที่มันแปลกแยกออกไปอะเนาะแต่ว่าถ้าพูดถึงพื้นที่ในลักษณะแบบนี้เรียกว่าขาด
เออ
chandelier ไม่ได้ใช่ไหมคะ
ไม่ได้เพราะว่าถ้าเกิดเอ่อไม่มี chandelier ก็ดูโล่งไปนะ
จะดูโล่งไปนะครับ
ค่ะ
อืม
อันนี้ก็คือแบบวัตถุประสงค์น่าจะเกิดทำให้เกิดการแบบเหมือนจัดสรรพื้นที่ให้ดูให้ดูมีมีจังหวะจะโคนที่แบบ
อืม ค่ะ
สัมผัสด้วยด้วยสายตาได้นะครับบางทีมันแบบเหมือนสูงเกินไปรู้สึกหลงเหลงรู้สึกแบบเอ่อ
อืม
ใหญ่ไปกว้างไปอย่างเงี้ยก็ต้องมีอะไรมาเบรกให้ให้รู้สึกแบบเหมือนเอ่ออบอุ่นรู้รู้สึกอยู่สบายอย่างเงี้ยครับสบายตา
ค่ะ ค่ะ
สบายตา
<chuckles> สบายตา
<laughs> ไม่จริงๆแล้วมันเป็นแบบเหมือน object ก็คือเหมือน sculpture ถ้าเกิดเรามองในด้าน
ใช่ครับ
นำสายตาเราจะเห็น sculpture หรือประติมากรรมเนี่ยทางทาง
อืมอืม
ทางที่ในระดับสายตาทีนี้ถ้าเกิดบนฝ้าเพดานถ้าเกิดมันโล่งเกินไปเนี่ยมันก็จะเกิดความรู้สึกที่
ค่ะ อืม
เหมือน space มันไม่สมดุล
ใช่ครับ
นะครับคือการใส่ปั๊บเนี่ยมันก็จะเหมือนประติมากรรมแต่ทางด้านทางด้านเหนือระดับหัวขึ้นไปนะครับ
ก็เรียกว่า
อืม
อันนี้ก็ช่วยทำให้ space เนี่ยมีความน่าสนใจมากขึ้น
พอเข้าวังแล้วพูดผิดพูดถูกอะ
พอไปวังแล้วมันก็ต้องหรูหราเลิศอลังการเนาะลองไปดูอีกวังหนึ่งไหมนะคะไอ้วังนี้อยู่ตรงท่าเตียน
อืม อืม วันนี้ไปอีกที่หนึ่งใช่นะครับเป็นวังอะไร อ๋อท่าเตียน
นะคะ ถ้าถ้าหลายๆคนก็จะเรียกว่าวังจักรพงษ์
วัง
อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยวังเนี้ยนะคะวังนี้อยู่ที่ตรงท่าเตียนพอดีเลยใช่ไหมคะแล้วก็เคยเป็นพระตำหนักส่วนพระองค์นะคะของพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าจุลจักรพงศ์
อืม ครับ อื
นะคะ
อืม
ม
ต่อมาเนี่ยตกเป็นของทายาทและปัจจุบันเนี่ยนะคะซึ่งเป็นทายาทโดยธรรมก็คือหม่อมราชวงศ์นริศราจักรพงศ์เนี่ยก็ยังคงอยู่ที่วังนี้นะคะแต่ว่าไม่
ครับ อืม เป็นอะไรกับ นักร้องอ่ะ
เป็นแม่
แม่เหรอ
ค่ะเป็นแม่
อ๋อ
อืม
เป็นแม่ของเอ่อ
ฮิวโก้
ใช่เป็นแม่ของฮิวโก้นะคะแต่ว่าพระองค์หม่อมหม่อมราชวงศ์นริศราเนี่ยปัจจุบันเนี่ยก็คืออยู่ทั้งประเทศไทยแล้วก็อยู่ทั้งอยู่อยู่ในต่าง
อ๋อ
ยุโรป
ประเทศด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยในบางครั้งที่กลับมาอยู่ในประเทศไทยก็จะมาพำนักอยู่ที่นี่นะคะแต่ว่าลักษณะในการใช้พื้นที่ของที่วังเนี่ยมีการแบ่งการใช้พื้นที่เป็นทั้งในส่วนของ
อืม อืม
การสร้างมูลนิธิด้วยเป็นในส่วน
ครับ
อืม
ของสำนักพิมพ์ด้วย แล้วก็ทำเป็นวิลล่าด้วย แล้วตรงวิลล่าเนี่ย
อื ม
อืม
ก็คือเป็นพื้นที่เปิดที่ใครที่จะสามารถเข้าไปใช้พื้นที่ได้
เข้าไปทำอะไรอ่ะ
ครับ
นะคะ
ไปพักอะไรอย่างเงี้ยเหรอไปบ้านพักอะไรอย่างเงี้ยไหม
เอ่ออาจ ใช่ค่ะจัดเป็นโรงแรมขนาดสามห้องพักเลยนะคะ
อื ม
อ๋อ
มันก็จะได้บรรยากาศมากเลยเพราะว่าตรงวิลล่าเนี่ยอยู่ติดกับแม่น้ำเจ้าพระยา
อ๋อ
เพราะฉะนั้นเวลาที่มีอะไรที่ในช่วงเทศกาลของการเฉลิมฉลองนะคะ
อือฮึ
แล้วก็จะมีการจุดพลุหรือว่ามีการล่องเรือเนี่ยนะคะก็ส่วนใหญ่ก็จะใช้วิวที่เนี่ย
อือฮึ อื
จะเป็นวิวของที่วังจักรพงศ์นะคะ
ม
อืม
อืม
วังนี้เนี่ยจะเป็นการก่อสร้างด้วยงานสถาปัตยกรรมแบบอิตาเลียนนะคะชื่อว่าอิตาเลียนวิลล่าเป็นลักษณะแบบนี้เลยนะคะ
อืม อือฮึ
แต่ว่าผู้ที่เป็นสถาปนิกเนี่ยจะเป็นชาวอังกฤษ
อืม
อืม
อ่า
ครับ
นะออกแบบมา ซึ่งทำให้วังนี้มีความหรูหรามาก มีตอนหน้า ของวังเนี่ยมีอยู่สองชั้นนะคะปีกซ้ายตอนในเนี่ยก่อสร้างขึ้นเข้าไปสูงอีกเป็นสามชั้น
อือฮึ
แล้วก็มีหอสูงหลังคาทรงโดมอีกด้วย
อืม
แล้วก็มีมุกมุกตอนกลางอีกด้วย
อืม
เรียกว่า
อือฮึ
ไม่เหมือนกับวังเมื่อสักครู่ที่ที่ที่เราดูก็คือวังลดาวัลย์
อืม
อันนั้นจะเป็นอีกแบบหนึ่ง
ครับ
แต่พอมาพอมาดูวังนี้แล้วเนี่ย เอ่อหน้าตาของวังนี้เนี่ยดูมีความซับซ้อนขึ้น
อืม
ไม่ได้แบบเหมือนโอ่โถงกว้างขวางแล้วเดินยาวโล่งอะไรแบบนั้นเลยทีเดียว
ครับ
แต่เหมือนเป็นลักษณะที่อยู่อาศัยซะมากกว่า
อืม ก็จริงๆก็ปรับไปตามยุคตามสมัยอะนะเพราะว่าคนอยู่จริงอันนั้นก็อาจจะเป็นแบบเหมือนอนุรักษ์ให้เหมือนเดิมเปี้ยเพราะว่าฟังก์ชันการใช้งานอาจจะไม่ได้เยอะอะไรมากใช่ไหมฮะและไม่ได้อยู่อาศัยเพราะฉะนั้นเนี่ยเราสามารถที่จะอนุรักษ์ให้มันเป็นรูปแบบที่คงเดิมได้แต่นี่พอมาอยู่ในยุคปัจจุบันเนี่ยวังที่คนยังอยู่เนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นเขาก็ต้องปรับนะมีอินเทอร์เน็ตใช้มีตู้ยงตู้เย็นอะไรก็ต้องใส่เข้าไปใช่ไหมฮะ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ เออ มีไวไฟ <chuckles> ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยรูปแบบเนี่ยเออ มันก็จะสอดคล้องกับการอยู่อาศัยซึ่งรองรับสำหรับคนรุ่นใหม่ด้วยเหมือนกันนะครับแต่สิ่งที่ชอบนะครับก็คือการออกแบบซึ่งดูแล้วปั๊บเนี่ยมันกลืนไปกับธรรมชาติคือดูไม่ข่มนะฮะดูไม่ดูยิ่งใหญ่เกิน
อืม อืมอืม อืม ค่ะอาๆ ๆ
ครับ
ไปนะฮะแต่ว่าได้ความสง่างามโดยเฉพาะถ้าเกิดขับ นั่งเรือนะครับ
ครับ
แม่น้ำเจ้าพระยาเราก็จะสังเกตเห็นได้ว่าแบบเออค่อนข้างโดดเด่น
ครับ
แล้วก็ดูดีหลายครั้งนะคนก็สงสัยว่าเอ๊ะเป็นอะไรนะครับก็สวยทีเดียว
ใช่ครับรวมถึงในแง่ของการออกแบบนะครับที่ที่เอ่อเกิดการผสมผสานนะฮะถ้าดูเผินๆก็คือบ้านไทย
ค่ะ
อืม
แทบจะไม่รู้เลยว่าเป็นบ้านสไตล์อังกฤษหรือแบบเหมือนเอ่อดีไซเนอร์ฝรั่งออกแบบเนี้ยครับ
อืม
อือฮึ
ค่ะ เป็นบ้านสไตล์อิตาเลียนอิตาเลียนวิลลา
อาใช่เนื่องจากเอ่อถูกผสมผสานแล้วก็เอ่อถูกเอ่อดึงเอา character ของบ้านไทยมาผสมใน
อืม ค่ะ
อืม
ในแง่ของรูปแบบหลังคาหรือการออกแบบที่มีกันสาดยื่นแต่
อืม
detail อาจจะมีของเอ่ออังกฤษของฝรั่งผสมอยู่ด้วยอันเนี้ยครับ
ค่ะ ค่ะ
แต่พอเอาเข้ามาผสมอยู่ในบริบทหรือพื้นที่ที่มีสภาพแวดล้อมที่เป็นของไทยกลายเป็นกลมกลืน
ค่ะ
กลมกลืนจนรู้สึกว่าเอ๊ะอันนี้บ้านไทยอีกหนึ่งหลังที่แบบ น่าอยู่
แต่จริงๆแล้ววังนี้มีความหมายมากเลยนะคะที่อาจารย์เห็นในภาพอาจารย์จะเห็นหอสูง
อืม
ครับ
อือฮึ
ที่สูงนั่นเลยเนี่ยนะคะ ตอนนี้เนี่ยบรรจุเป็นพระบรมอัฐนะคะ ของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ห้าอยู่
อ๋อ
รวมถึงสมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราบรมราชินีนาถด้วย
อืม
นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยบ้านหลังนี้จึงเป็นบ้านที่แบบว่าคือคือมีความหมายทางด้านจิตใจเป็นอย่างสูงเลยทีเดียวนะคะ
อืม ครับ
ของผู้ที่เป็นทายาท
อื ม
ค่ะ
แล้วเจ้าของนี่ก็คือเป็นหลาน
ใช่ใช่ค่ะคือคือ
ของรัชกาลที่ห้า
ใช่ค่ะค่ะนะคะแล้วก็แบบว่าตรงบริเวณหน้าวังที่ติดกับแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยซึ่งใช้พื้นเป็นพื้นที่วิลล่าตรงนี้เนี่ยนะคะ
ครับ
อือฮึ
ก็ก็ก็จะเป็นอีกลักษณะหนึ่งซึ่งสามารถจะใช้มีมีพื้นที่โล่งเปิดกว้างไปแล้วก็รับแขกได้
อืม
อ่าเข้าไปเป็นพื้นที่ในแง่ของการพักผ่อน
อืม อืม
หรือว่าในแง่ของการจัดงานปาร์ตี้ได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียววิลล่าที่นี่นะคะ
อืม
ครับ
อืม
ค่ะก็สวยสดงดงามมากเลยนะ
ซึ่งปาร์ตีที่เกิดขึ้นก็คงเป็นปาร์ตีที่แบบเลิศหรูอลังการ
แน่นอนแน่นอน
อย่างเราคงไม่เหมาะที่จะเข้าไป
ก็ไม่แน่ก็ไม่แน่เอาเวลามีงานอะไรที่อยู่ติดริมแม่น้ำเจ้าพระยาอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะจัดไปปาร์ตี้หรือว่าเราเคยเห็นงานแต่งงาน
<laughs> ครับ
อืม
ที่เขาก็ใช้พื้นที่ที่วิลล่าเนี่ยจัดแล้วแบบโหโรแมนติกมาก
อ๋อ
อืม
อะนะเพราะว่ามันเห็นแสงไฟของแม่น้ำเจ้าพระยาตอนค่ำคืนเนี่ยสวยงามมากทีเดียวค่ะ
อืม อืม ครับวันนี้เอามาสองวัง
วันนี้เอามาสองวังก็พอแล้
เออ นะ
ว
ก็มีอะไรเยอะแยะในมุมมองของเอ่องานออกแบบตกแต่งเมื่อเทียบอันแรกกับอันที่สองจันโทนี่มีความเห็นยังไงฮะ
อืม
อืมถ้าถ้าอย่างอย่างอย่างอันอย่างอย่างมุมมองผมผมชอบ space ของของของอันแรก
อืม
ค่ะ
แต่ไม่ชอบสเกล
อืม
อืม
ชอบ space คือชอบพื้นที่ข้างในที่แบบดูแบบเอ่อโอโถงดูอันเนี้ยแต่แบบสัดส่วนอาจจะใหญ่ไปสำหรับสมมุติจะเอามาเป็นที่อยู่อาศัยปรับปรุง
ถ้าเป็น
ๆค่ะ
เป็นงานออกแบบถ้าเป็น
โรงแรมอะ
ค่ะ
โรงแรมก็โอเคนะครับ
นะก็คือดูท่าแบบน่าจะน่าอยู่นะ
ใช่ครับ
ค่ะ
อันที่สองเนื่องอันที่สองเนื่องจากแบบเหมือนเอ่ออันนี้มีการอยู่จริงอยู่อาศัย
ทีนี้อันที่สอง
อืม
จริงมันก็
อืม
อืม
เลยมีมี life เอ่อเขาเรียกมีเอ่อความเป็น วิถีชีวิตอยู่ในนั้นจริงๆอ่ะกลายเป็นแบบเออมันเป็นเฉพาะบุคคลไป
อืม
อืม
ก็เลยรู้สึกว่าเออเราไม่ใช่เจ้าของพื้นที่อะไรเงี้ย อัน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 แรกก็ยังยังมีมีโอกาสแบบเขาเรียกอะเห็นพื้นที่จริงๆแล้วก็
<laughs> ค่ะ
สัมผัสได้เงี้ย
อืม
ค่ะค่ะ
แต่จริงๆที่เราดูในผ่านกล้องเนี่ย
ค่ะ
บางทีเรารู้สึกมันเหมือนรกมันเยอะ
อื
ครับ
นะครับแต่ว่าในของจริงเวลาเราเข้าไปมันก็จะรู้สึกว่าเป็นสเกลซึ่งสัมผัสได้เหมือนกันนะ
มๆ
อืม
อืม
แล้วมันก็จะมีความงามของมันนะครับโดยเฉพาะสวนเนี่ยเราชอบมากเพราะว่า
ค่ะ อืม
บรรยากาศของสวนนี่คือแบบดูร่มรื่นไม่น่าไม่น่าจะเหมือนกับอยู่ในกรุงเทพมหานครเหมือนจาก
ใช่ครับ
อืม
สักนครปฐมหรืออะไรประมาณนั้นนะ
ค่ะ
ก็ยกสวนหลังที่สองไปไว้หลังแรกก็ปลูกต้นไม้เพิ่มก็จะได้
แล้วก็
อืม
อืม
บรรยากาศเดียวกัน
ครับ
ค่ะค่ะ
ครับวันนี้ก็มีมาฝากสองวังนะครับเดี๋ยวช่วงหน้าเรายังมีอะไรน่าสนใจมาฝากคุณผู้ชมอีกครับ ตอนนี้พักสักครู่เดียวครับ